การตั้งเป้าหมายผังชีวิตของเรา ช่วงปีใหม่ ปีใหม่ที่จะบังเกิดขึ้น เป็นสิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญที่จะทำให้เราประสบผลสำเร็จ ภายในปี ทิ้งปีที่ผ่านมามันผ่านด้วยความยากลำบาก ยากลำบากนะเพราะว่าเจอทั้งภัยเจอทั้ง การแสวงหาทรัพย์สมบัติที่จะมาเลี้ยงชีพนี้ก็ยากลำบาก แต่เราได้ใช้ชีวิตที่ผ่านมา ดิ้นรนขวนขวาย มีน้อยก็ทำน้อยมีมากก็ทำมาก เห็นหลายคนหลายท่านหลายกลุ่มนะที่ ทำบุญไม่ต่อทำบุญต่อเนื่องนะ จากอาจจะเมื่อก่อนทำบุญเป็นล้านนะเป็นแสนก็ลดลง เท่าที่พอทำได้เป็นหมื่นเป็นพันนี่ก็ยังโอเคนะเป็นหมื่นเป็นพันเป็น หลักร้อยก็ยังโอเคเพราะว่ายังทำได้ต่อเนื่อง เพราะว่าใจผูกพันอยู่กับบุญ มีความสุขเวลาทำแล้วนะใจมันเบิกบาน บุญบารมีมันก็สั่งสมไปเรื่อยๆฉะนั้นก็อย่าประมาทนะอย่าประมาทก็คือปีใหม่ ให้ใจเราเบิกบานชุ่มชื่นเบิกบานอยู่ในบุญนะอาจจะ เราจะได้กำไรนะ แต่ถ้าเราไม่นึกถึงบุญเราไม่มีบุญ มันขาดทุน ขาดทุนกับการที่เกิดมาเป็นมนุษย์นะ ที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงมันขาดทุน ถ้า ยังแข็งแรงอยู่ยังไม่รีบเร่งขวนขวาย ฝึกฝนบำเพ็ญตบะตัวเองเนี่ย ไปรอให้อายุมากไปรอให้ อาชีพการงานเราทุเลาลงแล้วก็ค่อยมาทำเนี่ยตอนนั้นอายุสังขารมันไม่ไหวหรือบางทีก็ไป อุบัติเหตุหรือว่าไปเจอโรคภัยไข้เจ็บที่มันเป็นโรค พิกลพิการไปเนี่ยแทนที่จะได้บำเพ็ญเพียรมันก็ไม่ได้บำเพ็ญนะฉะนั้นช่วงที่เรายังแข็งแรงสติปัญญายังดีเนี่ยให้รีบเร่งขวนขวาย อายุมากมันก็ไม่ไหวนะก็คืออายุมากนะมันเหมือนกับเทวดาเนี่ยมันต้องเสวยผลที่ตัวเองทำมานะ ก็คือสั่งสมสมบัติสั่งสม ได้มากเท่าไหร่แล้วบั้นปลายชีวิตเราก็ต้องเก็บไว้เพื่อที่ จะได้ไม่ลำบากไม่ต้องทำมาหาเลี้ยงชีพตอนที่อายุมาก 60-70 แล้วยังมา ทำงานหนักอยู่ แต่มันก็ <coughs> คนเฒ่าคนแก่ตามต่างจังหวัดเนี่ย ยิ่งอายุมากท่านก็ยิ่งทำงานเพราะว่า มันไม่ได้ทำแบบ เหมือนกับสมัยหนุ่มก็ ทำเพื่อให้ร่างกายมันขับเคลื่อนนะให้ร่างกายมัน ทำโน่นทำนี่ปลูกผักปลูกหญ้านั่นก็ให้ร่างกายมันขับเคลื่อนถ้าไม่ร่างกายขับเคลื่อนก็เป็น เหน็บชาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะ ฉะนั้น การตั้งเป้าหมายการตั้งผังชีวิตผังบุญของตัวเองไว้ ว่า เดือนนี้ปีนี้เราจะทำให้ได้เท่านี้ เรา ตั้งไว้อย่างนี้นะก็เราก็จะประสบผลสำเร็จ ปีใหม่นี้นะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่าน มาตั้งเป้าผัง เป้าหมายไว้ที่เจดีย์แม่ของคงคา เจดีย์ที่มีความสะอาดบริสุทธิ์เป็นที่ รวมของครูบาอาจารย์